สวัสดีครับ วันนี้พี่นาวาจะมาเออ ต่อเลโก้ลูกรถถังให้ดู ขั้นแรกให้ทำแบบนี้ก่อน ขั้นที่สอง นี่ อันนี้ก็ขั้นที่ ขั้นที่สาม แล้วอันนี้ก็ขั้นที่ สี่ ขั้นที่ ห้า เอ้าใกล้จะเสร็จแล้ว ขั้นที่ หก แล้วก็ เอาเดี๋ยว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  อันนี้ก็ขั้นที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขั้นที่อะไรนะ เจ็ด เดี๋ยว แล้วอันนี้ก็ขั้นที่เดี๋ยว แปดโอ้ แตก อันนี้ก็ขั้นที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก้า แล้วก็ ขั้นที่สิบ เดี๋ยวอันนี้ก็ ขั้นที่ สิบเอ็ด เสร็จแล้ว
ว้าวไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงเอามาถือไว้เลยครับ โอ้โห นี่คือรถถังใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อือหือไหนในรูปเอารูปมาให้ดูหน่อยเป็นแบบไหน ไหนลูก
เอาเพิ่งยังไม่เสร็จ
อ้าวเหรอเหลืออะไร
มันเหลือไอ้เนี่ย
อ๋อ
มันต้องเอามาอยู่ข้างหน้าค่ะ
อ๋อตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าอ๋อแล้วก็สามารถปรับทรงได้ตาม
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว ต้องแกะออก ว่าตรงนี้สิ เสร็จแล้ว
โอ้โหสุดยอดมากครับ
อันนี้เราทำผิดนิดแต่
ครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าพี่นาวามีหลายอันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวมาดู
อือหือ ไปดูเลยเหรอ ไปดูเลยอ่ะ
มีแค่นี้
โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆอยากดูต่อคันไหนไหมครับเดี๋ยวพี่นาวาต่อโชว์คลิปถัดไปนะครับ
บุญ บุญ
อะไรนะลูกโอ้
บุญ
โห
บุญ เลโก้เป็นล้าน
อะไรครับ
บุญ
บ้านเหรอ
บุญ
โอ้บ้านบ้านตัวนั้นเป็นบ้านใช่ไหมพี่นาวา
ใช่
ไหนชี้บ้านให้ดูหน่อยพี่นาวา อ๋อตอนนี้พี่นาวาต่อเป็นบ้านครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อ
อันนี้คือประตูมิติ
ครับ
บุญบุญบุญ
เดี๋ยวคลิปหน้าพี่นาวามาต่อให้ดูเพิ่มนะครับอ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเก่งมากครับ
ให้แม่หน่อยดูคลิปหนูหน่อย